วันนี้จะมาแนะนำวิธีการฝึกสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นท้องส่วนบนนะคะ โดยมีชื่อว่าท่า Crunch ท่านี้เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเบื้องต้นเลย แล้วก็คนที่เล่นมานานแล้วก็สามารถเล่นได้ เพราะเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีการฝึกท่า Crunch ของเราก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็มารับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่าเตรียมให้นอนหงายนะคะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า เข่าตั้งฉากกับพื้น มือทั้งสองข้างแนบใบหูของเรา จังหวะลดลงแบบนี้หายใจเข้านะคะ เปิดกระบังลม ให้หายใจเข้าแล้วเกร็งหน้าท้องด้วย พอเราจะยกตัวขึ้นให้หายใจออก พร้อมกับดึงศอกขึ้นมาด้วย เน้นดึงศอกและยกแผ่นหลังส่วนบนขึ้นมาด้วยนะคะ ระบบหายใจลดลงแบบนี้หายใจเข้าออกแรงยกหายใจออก ลดลงหายใจเข้าออกแรงยกหายใจออก ลดลงหายใจเข้าออกแรงยกหายใจออกและเกร็งหน้าท้องควบคู่กันไปนะคะ ระบบหายใจให้สัมพันธ์กัน ไม่ต้องกั้นหายใจนะคะ หายใจให้เป็นธรรมชาติ จะทำให้เรามีการโฟกัสกล้ามเนื้อการเกร็งหน้าท้องอะไรได้ดีกว่าที่เรากั้นลมหายใจนะคะสำหรับท่านี้นะคะจำนวนครั้งผู้ฝึกใหม่ก็อาจจะเป็น 15-20 ครั้ง หรือผู้ที่เชี่ยวชาญหรือชำนาญแล้วก็อาจจะเล่นไป 50 หรือเล่นเป็นแบ่งเป็นเซตเล่นนะคะ ตามความแข็งแรงของเราอาจจะเล่นแบบเซตละ 50 หรือเซตละ 60 อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตามศักยภาพของตัวเองนะคะ ก็ค่อยๆไล่ไปสำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะแบ่งเซตเล่นในการฝึกก็ 3-4 เซตด้วยกัน แล้วก็พักระหว่างเซตนะคะ 1 นาทีถึง 1 นาทีครึ่งก็เป็นเวลาที่พักกำลังดีและเล่นที่เหมาะสมค่ะค่ะสำหรับประสบการณ์ในการสอนท่า Crunch เคยเจอนักเรียนที่เขาเล่นหน้าท้องแล้วมาเจ็บตึงกล้ามเนื้อคอตรงนี้ค่ะ ก็เลยหาอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วย ตรงนี้ก็จะเป็นพวก resistance band ตัวนี้ค่ะ ยางยืดธรรมดา เอาใส่ด้านหลังท้ายทอยนะคะ ล็อกศีรษะไว้ เอามือทั้งสองข้างเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาล็อกไว้แบบนี้ ให้ลูกค้าบล็อกเอาไว้แค่นั้นแต่ว่าเราไม่ได้ดึงคอนะคะ ก็ให้เขารู้สึกว่าเขามีตัว support ในส่วนของศีรษะ เพราะว่าเขาจะชอบไปเกร็งที่ศีรษะ ก็เลยให้เขาเอาลองทำวิธีนี้ดู แล้วก็ลูกค้าเล่นแล้วลูกค้ารู้สึกว่ามาเกร็งหน้าท้องมากกว่า แล้วก็การเกร็งที่คอของเขาก็จะลดลงด้วยค่ะ แต่ส่วนนี้ก็ไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด แต่ว่าก็ค่อยๆปรับไปตามความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละคน แต่บางคนเขาก็สามารถเล่นได้ด้วยตัวเองแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเขาแค่แตะ บางคนก็ไม่เข้าใจเรื่องของการเกร็งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองหาอุปกรณ์เสริมเข้ามาก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ